อีกรอบ <laughs>
รอบแล้วรอบแล้ว
ของเขาไม่นะ โอ๊ย แสบตา
โอ้ยค่ะ
ไม่ใช่แดดแรง
อ๋อค่ะ
แดดมันแรง สวัสดีค่ะพยาบาล
ไม่มีเวลาไปเปลี่ยน
อะไรคะ
ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนชุด
ไม่เป็นไรค่ะดีแล้วดูมีภูมิฐานดี
ปกติไม่เหมือนเหรอ
ไม่เป็นไรเหมือน ตกไปแน่เลย
ไม่ตกไหม ตกเหรอไม่รู้ต้องถาม
เอาอีก
ตรงเมื่อกี้แหละดีแล้วกำลังดี
มา มา
อ่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เน้นไปถึงนู่น
ก็จะมองดู
กลับทำไม
กดให้แบบมันดูด
เขาจะอักเสบ
เลย
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปงานแล้วก็ใหญ่กว่าเดิม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อันนี้หาหมอแล้ว
นี่หรอ
หาหมอแล้ว ให้หมอจัดการแล้วโน อย่า
อะไรล่ะ
เมื่อกี้ซูมแล้วแบบเงี้ย
แล้วคิดเหรอว่าพี่จะไม่ซูม
พี่นุ้ยไม่เห็นมืออยู่นะ
อะไรวะซูมออก
หัวเราะ
เนท อยู่เฉยๆเนี่ยอาไม่ต้องไปจับเออ
จับก็เป็นที่สนใจ
จะไปไหนจะไปไหนที่รัก อย่าหายไปจากฉันนะฉันไม่ไปญี่ปุ่นแล้วนะ ช่วงนี้
เอาวันที่ญี่ปุ่นเหรอ
ค่ะ ก็ที่คิดตอนไปดูบิ๊กแบง
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
จูบิ๊กแบง
กินวุ้นด้วยวุ้นแปลภาษา
แบงแบงแบง
เพลง of the year ใช่ไหม
เอาแต่มันจริงอ่ะ
นี่ เอาออกมาไม่แซวดีกว่า อะไร
อ้าวไม่ใช่เนสเหรอ
เนสเป็นน้อง
เฮ้ย
ไม่เสียงสูง
นอกจากจะสูงแล้วยังสเวลอีก
ไม่ เขาเป็นพี่ชายเนสโอป้า
อะไรยุ่นอา
เมีย
อ๋อ โอเค
เป็นเมีย
ยอม
เนี่ยวันที่ใส่ชุดสีชมพูน่ะเนสเป็นคนบอกเองอย่าใส่โป๊
โอ้ย
ห่วงว่างั้น
เขาเลยตัดชุดใหม่ขอนแก่นไปใส่
เนสส่งไปให้ยุนดิ
ตัดให้นะน่ะ
เออ
สวยมากเหมือนผ้าไหมแบบอีสานเลยอันนี้ไม่ได้พูดได้ผ้าไหมอีสานมันสวย แบบเงางามมากผ้าไหมเกาหลีสวยมาก
ปีใหม่ปีนี้จะแจกใช่ไหม
เดี๋ยวคุยกับเทศบาลขอนแก่น
เทศบาลขอนแก่น
เดี๋ยวแจกดอกคูณแล้วกัน แจกคนละใบ
เอาให้มาถึงยายเหี่ยวนะ
พับดิพับเป็นดอกไม้แห้ง
เออวันนี้เนทดูผอมเนาะ
เอาความจริงเอาความจริงนุ้ย
โอ้ย
แต่เมื่อวานอะดูอ้วนอะ
เฮ้ยจะพูดว่าอะไรไม่พูดว่าอะไร
ไม่เมื่อวานเสื้อตัวใหญ่
มันใหญ่เหรอ
ไม่ได้อ้วนเพราะเสื้อป่ะ
ไม่ใช่เสื้อมันตัวใหญ่มากเรายัดกันอยู่ตรงเนี้ย
ใครให้ยัดอ่ะ
เอออย่าทำไม
อ้าวอุ้ยไม่งั้นมันมาคุมเลยนะมัน ไม่รู้ไม่ชอบใส่ออกมาข้างนอกอะ
ทำไมเอวสูงอีกแล้วเมื่อวาน
ก็เอวสูงนะอันนี้ก็เอวสูงนะ
แต่เมื่อวานอะดูอ้วนมากเลยอะ
ก็เสื้อมัน ไม่แต่เสื้อมันอะยัด
เสื้อมันยัดมาถึงนี่เลยเหรอ
บ้ายัดแต่ตรงนี้ไม่เคยตรงถึงตรงนี้
แล้วตอนมึงตรงเนี้ย
ไม่เนทใส่แบบที่มันข้างหน้า
ตรงเนี้ย
อันนี้ก็ได้เหรอข้างหลังปล่อยชายอะเคยเห็นเกาหลีใส่ป่ะ
ปกติก็ทำแต่เมื่อวานทำไม่ทัน
อ่า
มันยากมาก
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยคันจมูก
เมื่อวานเห็นรูปถึงแบบคุณพระ
แต่วันนี้กินมัน เฮ้ยแต่เมื่อวานอ้วนจริง
จริงแบบพี่ดูรูปแบบดูกล้องของเนททำไมเนทแบบ
จุดจุด นุ้ยพูดแบบที่
ก็อ้วน
ฮะ
ก็อ้วนจริงๆ
ร้านรถยัง
ขึ้นมา 2-3 โลอ่ะ ยังไม่ลงอ่ะ เพิ่งกินมังวันเดียวเอง
อ่าอ่า
ก็กลับขอนแก่นไปก็เขาบอกว่าข้าวเหนียวทุกมื้อเลยก็ เจริญอาหารค่ะ
ไหนบอกกินข้าวเหนียวแล้วสวยไง
อืม มันเป็น side effect ของข้าวเหนียวป่ะ
ใช่มันค่อยๆมา
มัน side effect ใช่ไหม แพ้หรือเปล่า คราวหลังกินยาแก้แพ้ก่อนให้กิน
ค่อยๆไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อวานกินอันนั้นกิน
เป็นสเตียรอยด์หรือเปล่าอ่ะ กินแล้วหน้าบวม
สุกี้ สุกี้ที่มันแบบน้ำจิ้มมันอะ
อืม
น้ำจิ้มจากซุปน้ำสุกี้อะ
อืม
อืม
ลิ้นชาอยู่เมื่อวานก็ลิ้นชานิดนึง
ผงชูรสผงชูรส
เต้าหู้ยี้เหรอ
ไม่ผงชูรสผสมในน้ำรส
น้ำจิ้มอร่อยมากกินไม่หยุดเลยอะขออีกแล้วขออีกอะ
เออน้ำจิ้มไปผสมในน้ำซุป
ก็นั่นแหละปกติคนเขากินธรรมดากันคนละถ้วยเขาไม่เป็นไรหรอก
เป็น
โอ้ยเน็ตเท่าไหร่วะ
เทน้ำจิ้มใส่หม้ออ่ะ
พอเขาเทใส่ถ้วยเขา
ไม่ มันเป็นเอฟเฟกต์มาจากน้ำจิ้ม
สรุปอยู่ในน้ำซุป
ร้านส้มตำปลาเผาขอนแก่น
โอ้มีเถอะมีเถอะ
โอ้
มีทุกอย่างแหละ
โอ้ ยแม่เน็ตกินกับพ่อคนละถ้วยเน็ต6 ถ้วยอ่ะ
ฮะ
เนทกินอันนี้ก็เวอร์ไป
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นอร่อยมากใช่
น้ำจิ้มมานะ
ปลาไปหมดแล้วก็ไม่คือ
นั่งกินน้ำจิ้มเปล่าๆเหรอ
ถ้าน้ำจิ้มหมดก็ไม่กินปลา
คน
ไม่รู้ว่าเยอะมาก
มันก็มีผงชูรสอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ใช่เพราะกินแล้วอร่อยมากหยุดไม่ได้อ่ะ
พอหยุดปุ๊บทำไมบวม
ก็กินกิน
ลิ้นชา
ต้องกินตลอดไง
ลิ้นชา
ไม่มันอร่อยอ่ะพอมันยิ่งกินมันก็แบบยิ่งแบบเจริญอาหารแล้วก็กินแบบกินปลาสองตัว
ต้องกินตลอด
ก็พ่อกับแม่กินอิ่มไปแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยแบบ ไม่อิ่มเลยเอาอีกตัวหนึ่งกินคนเดียว
เออกินไปเถอะปลากินไม่อ้วน
ปลาทอดนะ
เอาข้าวเหนียวด้วยกล่องสองกล่อง
โปรตีน ฮะอะไรนะ
ข้าวเหนียวอีกสองกล่อง
ข้าวเหนียว สองกระติบ สองกล่อง
สองติ๊บ
สองกล่อง
ติ๊บเล็กๆแต่อัดแน่นมาก
ที่บ้านภาคอีสานเขาจะเรียกกล่อง
กระติ๊บ
อ๋อเหรอ
กล่องข้าวน้อยแหมเฮ้ย
อ๋อ
ใช่
อืม
เขาไม่เรียกกระติบเหรอ
เขาเรียกของข้าวน้อย
แล้วคนภาคกลาง
พูดจนหิว
อ๋อเดี๋ยวเรียกกระติบคือชื่อหม้อไง
พรุ่งนี้
อ๋อ
พรุ่งนี้กี่โมง พรุ่งนี้บ่ายสอง ตรงไหนอะ
ชั้นใต้ดิน
ชั้นล่างอ่ะ
ชั้นบี
ชั้นล่าง
เออมันจะมีที่แต่งตัวอยู่ข้างใต้ดินนะ
ไม่ถามไป ใต้ดินหมดชั้นใต้ดินอ่ะ
สวยไหมพรุ่งเนี้ย
ไม่รู้ยังไม่เห็นชุดค่ะ
ก็แต่งตั้งบ่ายสองถึงหกโมงเย็นอ่ะคิดว่าสวยไหม
เขาเตรียมให้เหรอคะค่ะเขาเตรียมให้
คือขึ้นไปแต่งบ่ายสองแล้วลงมา6
ไม่ค่อยไว้ใจ
โมงเหรอ
ธีมอะไรอ่ะพวกเนี้ย
ไม่ลงไปบ่ายสอง
ธีมสีอะไรอ่ะไม่รู้เนาะ
สวยหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
สีดำแน่เลยพารา
เขา
ต้อง
กอน
จัดชุดให้เหรอ
ไปลุ้นพร้อมกัน
น่าจะดำทอง
พรุ่งนี้
ไม่ใช่
จริง
ทำงานอ่ะไปไม่
อืม
ทองไม่ทอง
ได้อะ
ดำทองอะแบบนั้น
ก็ดำ ดำทองสองอย่างเนี่ยค่ะก็ไปรอลุ้น
เดี๋ยวรอดูรูปในไอจีแล้วกันนะ
อ๋อพี่เอกเขาจัดชุดให้
ไม่ลง
อ้าวไม่ได้ไป
อ้าว
แต่ว่าเข้าไปในงานในตรงที่งานที่ไปถ่ายรูปเขาไม่
น่าจะเข้าไม่ได้อะ
คือในไม่รู้ว่ามันเป็นงานยังไง
ให้เข้าหรือเปล่า
ขี่ไปก่อนแฟนมาแบบ
ในว่ามันเป็นงานภายใน
คิดว่าเข้าไม่ได้อะค่ะ
ก็คงจะที่พารากอนฮอลข้างบน
งานใหญ่นี่
คือถ้าเจอก็เจอตร
ข้างนอก
ด้านนอก
งห้องแต่ง
backdrop
ตรงนั้นแหละค่ะ
เออเดี๋ยวไปรอในห้องแต่งตัว
เพราะของทุกอย่างก็น่าจะอยู่ข้างล่างก่อนแล้วก็
ไปรอไปรอในห้องแต่ง
ต้องลงมาเอาของ
ใช่
ตัว
ดาราไปเยอะปะวะ
เพราะมันก็ติดกับในว่าเขาให้ในไปจอดรถชั้นนั้นแหละ
อ่าเหมือนละคร
ชั้นไหน ชั้นใต้ดิน
ชั้นนั้นแหละ
ชั้นข้าง
ชั้นนั่นอ่ะ
ซุปเปอร์คาร์เหรอ
โอ
ไม่
้ ไม่จะไปสู่ป่าแล้วไปเดินเอา
ไม่ไปยืมรถพี่โก้พี่โก้พาไปส่งหน่อย
ขอจอดซุปเปอร์คาร์ค่ะซิตี้ไปออก
เออ
โอ้ทำไมอ่ะอยากจอด
ไม่ก็ซื้อซูเปอร์คาร์สิ
มันขึ้นไม่ได้ไง
หรือไม่ก็ดูคตินะได้จอด
ปกติก็ได้จอดแล้วเหรอ
เฮ้ยวันนี้มีไอ้นี่นี่
ข้างล่างเออ
มอเตอร์โชว์ ใช่ไหมวันนี้มีมอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์ที่ไหนอ่ะ
เมืองทอง
เมืองทอง
มันกัดเหรอ
เมืองทอง
มันไม่เห็นกัดเลยนะ
ไม่กัดเราเกาทำไม
หืม
พัน
ไม่มันถ้าสะบัดผม
สตรีมีคัน
สตรีมี มือหายแล้ว
เอาไปล้างหน้าต่อไหม
ไม่ไหวค่ะ
ได้ค่ะ
ลอกน่ากลัวมาก
ๆแพ้อะไร
น้ำยาล้างจานค่ะ
แพ้
เมื่อวานโบกครีมแก้แพ้เหมือนแบบเหนียวมากอะเปื้อนหมอนอะไรไปหมดเลย
แม่กลับมาแล้วนี่
ก็เป็นเดียว
ใช่
มีมือวางอันดับหนึ่งมาแล้ว
ใช่เราได้ทิ้งเลยได้บอกแม่ว่าแม่อย่าไปใช้ขวดนี้อย่าทิ้งเลย ให้วันนี้แม่คงจะซื้อแบบ
น้ำยาแรงเหรอ แรงแน่เลย
ไม่เคยใช้สูตรนี้ค่ะเคยใช้สูตรสีชมพู
อืม
นึกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เออ นี่ใช้ผิดอันหรือเปล่า
ทำไมล้างจาน
หรือน้ำยาขัดพื้นมันไม่จิ๊กซอว์
No
สอง
no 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 way
เออลองอ่ะ
อุ้ย
กลิ่นสตรอเบอรี่
มายุงกัดกันแล้ว
ไอ้ยุงกัด
ไม่นะ
ได้กลิ่นอ่ะกลิ่นอาหาร
ได้ ทำไมเราได้กลิ่นขี้หมา
ไหนวะ
อาหารแบบไหนต้องระบุก่อน
เราได้กลิ่นขี้หมา
นั่นเป็นอาหารของเนส
วันนี้สองดอกแล้ว
เนสบอกไปดิเนสไม่โกรธหรอกแต่เนสจำ
ใครได้กลิ่นอาหารเนี่ยไม่มี
อันนี้
ไม่อยู่
หมูทอดอันนี้
สรุปเนทหิวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันดมอะไรไปกินอาหารวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันเนทหิวเลย
นี่มีอยู่
อะไร
เปล่าค่ะ
ไม่กินขี้หมานะ ไม่บ้านหลังนี้เขาชอบทำอาหาร
เขานอนแล้วไหม
แต่ถึงขนาดนี้คงไม่บ้าง
อาหารแบบไหนอะ
อาจจะหิวรอบดึกก็ได้
แต่เมื่อกี้ซัดผลไม้ทุกชนิดเลยเหลือสับปะรดไปเดี๋ยวค่อยกินต่อ วันนี้ก็แห้งแล้วซาทูเดี๋ยววันนี้สวดมนต์ให้สิวแห้ง
ไปจับมันเยอ
โห
เออจับ
ะ
เออแล้วก็ชอบจับมันอยู่นั่นอ่ะ
ไม่จับเพราะว่ามันมีที่ปิดไม่ใช่มือเนส
จับ มันก็โด
No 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 way
น เนทไม่ได้เถียงนะเนทแค่อธิบาย
มันไม่โดนสิวเข้าใจไหม
เอออย่างเนทแค่ไม่ได้เถียงนะเนทอธิบาย
เดี๋ยวพายขับไม่เห็นปะ
เอา
สามีนา
เมื่อไหร่จะขายเสื้อ
โอ้ย
โอ้ไม่มีเวลาแล้วไหม
ตอนแรกเนี่ย จะมีบูธนะไปขายบูธเขาให้เปิดบูธพวกเอฟจะไปกัน
งาน ไม่ว่าง
เสียดาย
อาทิตย์เนี้ยเหรอ
ไม่งั้น อะไรคะ
อาทิตย์นี้เหรอ
ไม่อาทิตย์หน้าถ่ายละครตรงกับวันถ่ายละครพอดีที่สักที่อะอะไรสักที่เป็นอเวนิวคล้ายๆอเวนิวสักที่หนึ่งอะค่ะเขาจัด
บูธที่ไหน
อ๋อ
งานแต่ว่าเนทอะไม่ว่างมันมี2 วันแต่ว่าเนทไม่ได้ไม่
คู่เลย
ใช่ไม่งั้นได้ไปขายเสื้อผ้าแล้ว
โอ้ไม่งั้นนะ
เสียดายอะ
ระเบิดเถิดเทิงแน่เลย
โอ้ยอยากเอาไป
โหเมีย
คนเต็มบูธแน่
ขายอะ
ไปวางปุ๊บหมดละ
เสียดายอะ มันตรงกับถ่ายละครพอดีดูดิเว้นมาแล้วไปถ่ายวันขายของ
เออชอบโดนตรงอย่างนี้เนาะ
No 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 way
ไม่อะไรมีอีกแล้วก็จัดอีก
ใช่ค่ะก็น่าจะมี
มีอีกต้องข้ามบ้านเนสไง
โอ้ยจะไปตั้งให้มันเหนื่อยทำไมเนี่ยเอาลงในไอจี
ที่ตลาดอะไรวะ
บ็อกบ็อก
5 วิ5 วิก็หมดละ
ที่นันไปขายน้ำใช่ปะ
อันนั้นเป็นบล็อก
ไม่รู้อะไรสักอย่างอะเห็นนันไป
อันนั้นเป็นบล็อก
อัน
ขายน้ำ
อาร์ตบล็อกอาร์ตบล็อกอาร์ต
นั้นเป็นแบบ
เออ
บล็อก
มันเคลื่อนที่
ที่ศูนย์สิริกิติ์เดี๋ยวนี้เขาย้ายมาอยู่
คนละบล็อก
ย้าย
อันนี้บล็อกตรงข้ามนี้มันเป็นแบบ
ไปอีกแล้วเหรอไปอีกแล้ว
เป็นบล็อกที่อยู่กับติดที่นั่นเลยแต่ของ
ที่
อ๋อ
พี่นันคือแบบ
ย้ายไปเรื่อย
มูฟไปเรื่อยๆ
เนี่ยเอ๊ะตามไป ที่โบนันซ่าเขาไปจากที่โบนันซ่า
เขาใหญ่
ตรงไหนคุณ
บล็อกเนี่ยแหละ
เดี๋ยวจะตามไป
ไม่อยากไป
ไป
ไปดิ
เพราะร่วมมือกับชีส Magazine ดูดิหน้าใหม่ไปจัดที่โบนันซ่าครั้งเดียวนั่งอายุกัดหน้าแล้ว
เออได้ลงหนังสืออีกเนี่ย
ตบแรงด้วย ดีนะมือตัวเอง
ไม่เป็นไรเตียงยังพอมีอยู่นอนได้นอนได้เตียงโรงพยาบาล
ตบหน้า
โอ้ยนั่นแหละอายุมาแล้วไปเถอะ
ยังว่างอยู่
เอ้า
ไม่เห็นมียุงเลย
เดี๋ยวเขา
เออไปได้นะ
เอ้ยดูแสงไฟเด็กเทคมากเลย
เพราะว่าร้องสดเพราะมากเลยอ่ะมาท่านี้เหรอ อ๋อ
เหมือนคุณปอเลยนะ
มือนี้ทำไม่ถนัดเลยอ่ะ
ท่าอะไร
นี่
นี่
นี่มันยากตรงไหนเนี่ย
มันไขว้กัน
เอามือไขว้กัน
ไหวเลย
ไม่มือนี้ถนัดด้านนี้ไม่ถนัดอ่ะ
เฉยๆลูก
เอานิ้วโป้งออกไป
ไม่พี่อะโง่
ไม่ว่าเราเหรอ
เขาเรียกแทนตัวเขาว่าเป็นพี่
ทำไมไม่สวยวะ
นั่นอะไรอ่ะยังไม่เป็นดวงเลย
นี่
อันนี้คือรูปหัวใจเหรอ
นี่หัวใจใช่ไหมคะนี่เนาะ
นี่ เออ
นึกว่าท่าขยี้ขยี้ยุง
ขยี้มด
ขยี้สิว
บี้สิ
นี่อะไรสักอย่าง
นี่กำลังบี้ หัวสิวที่หลุดออกมา
ทำมาดู ฮันซัมมาดูเน
อยากฟังอ่ะ
ร้องได้เท่านั้นแหละ ฮันซัมมาดูเน
แล้วเนทก็ดำน้ำ
อา
รุ้ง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 
<laughs> เออ
ไงเปิดเพลงให้แล้วก็
ลิปซิงค์ไหม
ลิปซิง
เนทเราดูรูปคู่ยุนอาอยู่นะ
โอ
อู
้
เนี่ยฝากเนสซื้อ
ตึก้
ย
บัตรดิ
เปาะ
ขอรูปแทยอนด้วยนะมาฝากพี่
ไม่จะเก็บไปดูคนเดียว
เนทรู้ใช่ไหมว่าต้องเอาใครรูปใครมาฝากพี่
เอา
ต้องถ่ายทุกคนเลย
สรุปเออเนทก็ถ่ายทุกคนมา
เนี่ยหลักๆเลยนะ
8 คน
คนแรกเลยคือ
หลักๆเลยนะ 8 คนหลักตรงไหน
ยุนอา คนที่สอง ก็คือแทยอนคนที่สามคือฟานี่คนที่สี่คือ
ดีมาก ทุกคน
ยูริ
ทำไมไม่ถึง
นี่ เลือกไว้ในใจ
พี่สักทีวะ
เลือกไว้ในใจอยู่แล้ว
คนที่ห้าไงน้องซอ
ใคร
ก็ทุกคนนั่นแหละบอก
นี่จะปิดกระดุมทำไมเนี่ยทำอะไร
โอ้ทำไมอ่ะ
มีหมาตรงไหน
พูดถึงแล้วต้องปิด
เออว่ะ
ยุนอาคนที่หนึ่ง มันจะครบแปดไหมอะ
เออได้ทำอะไรวะคือนี่ไม่มีสติแล้วอ่ะ
เห็นไหมพูดถึงยุนอาเราก็
ไม่ถ้าพูดถึงยุนอามันต้องปลดกระดุมนี่ไม่ใช่ติด
เออโปรดเนี่ย
ไม่ใช่เออได้งงพี่เล่นติดกระดุมทำไมอ่ะ
ไม่รู้เน็ตเขินไง
หรอ
เขินยุนอาป่ะ
ดูนะ ไม่รู้แล้ว
พี่
ไม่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 
โอ้ยน่ากลัว
เห็นเหรอไม่เห็น
ไหนสิ ดีมากไม่เห็นสิเลยจ้า เดี๋ยวพี่สายดูอันนี้พี่สายถ่ายนะคะ อันนี้ถ่าย
หลังกลับเลยนะ
เราเล่นคนเราต้องมีเคลื่อนไหวกันได้บ้าง
<laughs>
วันหลังยื่นกล้องอ่ะถ่ายเองเลยพี่ไม่ถ่ายละ
พี่
น้องพายให้เนทยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเราได้รูปเต็มตัวกับครึ่งหัวไปแล้ว
แล้ว บอกว่าเดี๋ยวนี้น้องพายไม่กลัวเนทแล้วนะ
ใช่ถ้าตอนไหนเต็มตัวหัวจะครึ่งนึง
2 โมงแล้วไป
ไป
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขับรถดีคือว่า
เจอกันนะคะ
ที่ส่งไป
พี่ติ๊กอะ
อ๋อพี่ติ๊กมา
วันเสาร์6 โมง
วันเสาร์ เหรอใครบอกอ่ะ
พี่บอก
อ๋อเหรอ
ไม่คิวมัน5 โมงถึงกี่โมงทุ่ม
คิวร้องน่ะ6 โมงตรง
อ๋อไป4 โมง sound check มั้งนะ
เหรอ
ไม่ก็ sound check เฉย
อุ้ยก็ได้ฟังก่อนสิไปก่อน
ไม่เนี่ยได้ขึ้นไปเหรอ
โอ้
อ้าวก็ sound check แหม
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปดูมือกลองเล่น
ใช่ โหลหลอดหลอดหลอด
เดี๋ยวพี่ไปดูดิวเล่นไม่เป็นไร
แล้วแต่ พีเชียนบอ
อืมจ้ะ
บ๊ายบาย
นานๆ
รถรถสวยนะคะคุณนิศาชล
พอค่ะ บ๊ายบาย
ประ